โอเคครับผมอันนี้ก็กลับมาอีก EP หนึ่งเนาะ
EP 2 ครับ
EP 2สำหรับ10 Rockstar นะที่ตายก่อนวัยควรครับผม EP นี้เราก็จะเสนอคนต่อมาก็คือใครครับพี่จิ๊ก
จอห์น เลนนอนครับ
จอห์น เลนนอนนะครับหรือจอห์นวินสตันโอโนเลนนอนนะฮะ
ครับผม
Imagine all the people.
โอโนะนี่เป็นชื่อของภรรยาคนล่าสุดของเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็คือเขาเป็นนักร้องที่เกิดตั้งแต่ปี 1940 นะฮะ แล้วเขามาตายตอนปี
อืม
1980 นั่นแสดงว่าเขามีอายุทั้งหมด 40 ปี
40 ปี
พอดีเป๊ะเลย
อืม
นะฮะ แล้วตอนที่เขาตายเนี่ย ตอนนั้นคือผมก็น่าจะอายุสักประมาณ ผมเกิดปี 77 ก็ 3 ขวบ พี่จิ๊กเกิดพอดีนี่หว่าหรือเปล่า
81
พี่จิ๊กเกิด 81 ก่อนพี่จิ๊กเกิดพอดีด้วย
ของพี่81ครับ
คือเขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวอังกฤษนะฮะที่มีชื่อเสียง แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นสมาชิกวง The Beatles ด้วย ก็ในช่วงก่อตั้งนะครับจอห์น เลนนอนเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบตัวตั้งตัวตีเลย คือตัวเขาเนี่ยเป็นนักร้องนักดนตรีอยู่แล้ว ตอนนั้นคือจอห์น เลนนอนก็อายุ 16 นะก่อตั้งกลุ่มดนตรีที่ชื่อว่า The Quarrymen ร่วมกับเพื่อนนักเรียนในเมืองลิเวอร์พูลเท้าความนิดนึงก็คือว่า The Beatles เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งวงดนตรีนะที่มาจากเมืองลิเวอร์พูลใช้คำว่า Pop Rock เนี่ยยุคแรก ๆ เลย คือปกติสมัยก่อนก็คือร็อกก็เป็นร็อกนะ
อืม
ฮะมันก็จะมีแบบกระแสของความ Pop เนี่ยมันก็จะเป็นเพลง Pop แต่คราวนี้มันเกิดการรวมกันกลายเป็น pop rock อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือบนความร็อกเนี่ยมันก็จะมีความ
อืม
Pop อยู่ด้วย
ครับ
จากสิ่งที่เห็นก็คือ look ดีมีความเป็นบอยแบนด์เป็นต้นกำเนิดของวงที่เป็นภาพลักษณ์ของไอคอนหลาย
อืม
ๆ วงนะ
ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่เขาก่อตั้งวงตอนอายุ16เนี่ยเขาก่อตั้งกับพอลแมคคาร์ทนีย์ตอนนั้นพอลแมคคาร์ทนีย์อายุ15เอง
เด็กมาก
ใช่ คือหลังจากพอลแมคคาร์ทนีย์เนี่ยเขาก่อตั้งวงกับจอห์นเลนนอนนะเขาก็ได้ชวนจอร์จแฮริสันซึ่งตอนนั้นก็อายุ 14 อายุ
อืม
14 นี่ถือว่าเด็กมากเลยนะ
เด็ก
ก็มาอยู่ในกลุ่มเพื่อที่จะให้จอร์จเนี่ยมีตำแหน่งเป็นกีตาร์ ส่วนตัวของ 3 คนเนี้ยเขาก็ไปเหมือนไปเรียนที่โรงเรียนวิทยาลัยศิลปะในลิเวอร์พูล แล้วปรากฏว่ามันเป็นกีตาร์ทั้ง3คนเลย คือพื้นฐานก็คือเล่นดนตรีแนว rock and roll เป็นตัวตั้งเลย
ครับ
เล่นกันในขณะที่ทุกคนยังเป็นมือกีตาร์กันทั้งหมดนะเนาะ
ตำแหน่งทับกัน
ใช่ แล้วเขาก็เริ่มหามือกลอง ในระหว่างนั้นนะมันก็มีมือกลองแบบหลากหลายมาก ก็ยังไม่เกิดการลงตัวกันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อวงไปด้วย
อืม
ซึ่งในขณะนั้นก็มีJohnny and the Moondog Long John and the Beatles แล้วก็ The Silver Beetle
บีเทิล
อ่าฮะในที่สุดเนี่ยวงก็เปลี่ยนมาเป็น The Beatles จริงๆแล้วเนี่ยวงเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นชื่อวง The Beatles เนี่ยเพราะว่าเขาให้เกียรติกับ Buddy Holly พี่จิ๊ก
อืม
Buddy Holly เนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นคนที่คิดค้น Rock and Roll ขึ้นมาบนโลก
อืม
ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง That Thing You Do
อืม
ก็จะมีการพูดถึง Buddy Holly ในเพลงด้วยใช่แล้วก็เพลงของ
ครับ
That Thing You Do เนี่ยมันก็จะมีความเป็น Rock and Roll อยู่เมื่อก่อนนะมันดังมากเลยนะหนังเรื่องนี้พี่จิ๊ก
ดังสมัยผมเรียนมหาลัย
สมัยผมเรียนมหาลัยมันมีรุ่นน้องผมอะขับรถอยู่แล้วมันก็เปิดเพลง That Thing You Do เลยแหละแล้วมันก็ตบมือ
อืม
Well, I try and try to forget you, girl, but it's just so hard to do.
ปรากฏว่ารถเนี่ยชนกับราวสะพาน
อันนี้เหตุการณ์จริงเลย
เหตุการณ์จริงเลย คือเราก็ออกจากสร้อยเลยจำได้ผมนั่งฟัง
อืม ดนตรีมีอิทธิพลแม้กระทั่งเวลานี้
มีอิทธิพลมากในยุคนั้นแล้วมันเหมือนกับว่าหนังเรื่องนี้มันทำให้กระแสของ Rock and Roll มันกลับมาอีกครั้ง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Rock and Roll มันอยู่ในพื้นฐานของคนที่เล่นดนตรีร็อกอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีความเท่นะอย่างพวกสายกีตาร์เนี่ย Rock and Roll มันก็จะมีความแบบ
มันจะมีพวกสไตล์การเล่นที่แบบเราก็จะอยากเป็นตามคนนั้นๆอืม
สุดท้ายแล้วก็คือเป็นริงโกสตาร์นะได้เข้ามาเป็นมือกลองริงโกสตาร์นี่สมัยก่อนก็ดังมากเลยถึงขั้นที่เป็นแบบโลโก้ขนมเลยจำได้ไหม
อืม ได้รู้จักขนม
เออ ขนมริงโกสตาร์
ก่อนริงโกสตาร์สำหรับผม
นึกถึงโฆษณาได้คือมันจะดีดดีดอ่ะดีดดีดเด้งเด้งอ่ะมันก็คงเหมือนการของคนตีกลองแหละ
อ่าครับ อืมครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นไอคอนของความเป็นคนอังกฤษของความเป็นคนลิเวอร์พูลมันมี
อืม
มิสเตอร์บีนด้วยถ้าเราไปเราจะเห็นเลยพวงกุญแจมิสเตอร์บีนหรืออะไรก็แล้วแต่ตามสนามบินเนี่ยจะเยอะมากเลยคือหนึ่งในนั้นอย่างที่บอกคือความป๊อปอะ
อ๋อครับ อืม อืม
The Beatles เขาก็ชัดเจนในแนวทางนี้
อืม
กลุ่มแฟนคลับกลุ่มนักข่าวอะไรเงี้ยก็จะเรียกพวกเขาว่าเป็น
อืม
Fab Four Fab Four ในที่นี้ก็คือเหมือนกับเป็นมาจากคำว่า Fabulous แล้วก็ Foursome
ครับ
สี่หนุ่มมหัศจรรย์
มหัศจรรย์
อย่าง Fab Four ในฟุตบอลเนี่ย
ครับ
เขาก็ใช้กับใครครับพี่จิ๊ก
ก็มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแล้วก็เฟอร์มิโนอีกคนหนึ่งชื่อมาเน่
แล้วก็อีกคนนึงก็คือคูตินโญ่เหมือนแบบว่าเล่นคำเล่นยุคอ่ะ
อืม
เพราะว่าในทีมลิเวอร์พูลอ่ะคำว่า Fab Four มันเกิดขึ้นจากวงดนตรีของเมืองเขาคือ The Beatles นั่นเองตอนนั้นคือดังหลายเพลงมากคือขึ้นปกในทุกนิตยสารเลยอ่ะแล้วก็เขา
ครับ อ่ะ
world tour ไปทั่วโลกเลยยอดขายของ The Beatles เนี่ยสูงสุดในประวัติศาสตร์ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ธรรมดานะประวัติศาสตร์โลกนะฮะด้วยยอดขาย600ล้านก๊อปปี้เรียกว่าซื้อกันทวีปทั้งทวีปอะซื้อหมดทวีปอะเวลาประชากรเขานับอะเขานับกันตั้งแต่เด็กเกิดอายุ1ขวบนะถึงคนแก่อายุ90นะ
อ๋อ หนึ่งขวบก็มีละ
นั่นแสดงว่าแบบคนเกิดเนี่ยก็มีเทปคาสเซ็ตของ
อืม
The Beatles แล้วอะแล้วก็เขายังถูกบรรจุเข้าสู่หอเกียรติยศแห่ง
อื ม
Rock and Roll ด้วยในปี 1988 เรียกว่ามีรางวัลมากมายจนเกิดกระแส ในยุคตั้งแต่ปี 60 ถึง 70 เขาเรียกว่า Beatlemania เวลา Beatles ไปหรือวงดนตรีอะไรไปแล้วแบบเห็นพวก groupie แฟนคลับที่ร้องไห้มากๆอ่ะอันนั้นคือสมัยก่อนเขาเรียกเป็นทับศัพท์ไปเลยนะคือ Beatlemania คือการคลั่งที่เป็นแบบ
อืม อืม คลั่งมาก
บางคนแค่เห็นแล้วก็เป็นลมเลย
ๆดูตามวิดีโอนี้ผมก็เห็นว่าไม่เคยคิดว่าเฮ้ยมันจริงเหรอวะอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปดูวงที่เราชอบเนี่ยความรู้สึกนั้นมันก็จริงๆมันก็เกิดขึ้นนะอืม
ตอนนั้นที่พี่จิ๊กอยู่ที่อเมริกามีโอกาสได้ดูวงไหนบ้าง
อืม ผมเคยไปดูพวก Rage Against the Machine Radiohead The Strokes อะไรเงี้ยครับ
อืม
King of Leon ก็คือแบบเป็นวงที่เราชอบแล้วพอเราได้ไปดูไอ้ความรู้สึกที่แบบมันเอ่อล้นอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆเออเราก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อแต่ก่อนที่เราดูในคลิปพวกคอนเสิร์ตที่มัน
อืม
insert ไปที่คนดูแล้วแบบเป็นลมหรือร้องไห้มากอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
คือมันเหมือนคนพวกนี้มันมีพลังบางอย่างในการที่มันแบบส่งต่อออกมาจากเวทีบางทีเราดูเราอยู่ข้างล่างเวทีเรา
อืม ใช่ อืม
รับรู้ถึงพลังอะไรบางอย่างได้
อืม
มันก็ไม่แปลก
ครับ
ที่มันจะเกิดกระแส
อืม
ที่เรียกว่า Beatlemania เกิดขึ้น
อืม
ไม่ใช่แค่ในยุโรปนะเกิดขึ้นทั่วโลกเลย
อืม
แม้กระทั่งญี่ปุ่นเอเชียอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพวกวงต่างประเทศมักจะชอบไปญี่ปุ่นแบบพิเศษกว่าชาติอื่นในเอเชียเสมออะไรเงี้ย
คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เขาเหมือนเขาจะเก็บกดนะแต่อะไรที่มันเป็นเรื่องของการผ่อนคลายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมของ AV หรืออะไรก็แล้วแต่หรือดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาสุดทุกทางอ่ะแล้วคนญี่ปุ่นเป็นคนที่ฟังเพลงที่หลากหลายมากแล้วก็ถ้าสังเกตเห็นนะมันก็มีแบบ
อืม
นักดนตรีเชื้อสายญี่ปุ่นที่โด่งดังจนเป็นนักดนตรีระดับโลกอยู่ก็เยอะเลยกระบวนการวิธีของดนตรีอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างแบบแตะอเมริกาเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอย่างฮาวายอ่ะคนญี่ปุ่นบางคนยังนึกว่าฮาวายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นอยู่นะ
อืม อืม อืม
เขาจะมีวัฒนธรรมบางอย่างที่มันจะค่อนข้างแบบใกล้เคียงกันกับฝั่งอเมริกาฝั่ง LA มากเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็มาในช่วงท้ายของ The Beatles นะหลังจากที่จอห์น เลนนอนตายลิขสิทธิ์มันก็เริ่มเฟื่องฟูนะ ทาง The Beatles เนี่ยให้ทางบริษัท Sony ATV เนี่ยถือลิขสิทธิ์ของ The Beatles ปรากฏว่า Michael Jackson เนี่ยมา take over บริษัท ATV แล้วก็ปรากฏว่าก็ได้ลิขสิทธิ์ของเพลง
อืม
The Beatles ไปด้วย
ก็เลยกลายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เลย
ก็เลยกลายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง The Beatles ไปตอนที่ทางจอห์น
อืม
เลนนอนเสียชีวิตเนี่ยโยโกะให้บริษัท ATV เป็นคนจัดการลิขสิทธิ์เพลงของจอห์นเลนนอนทุกเพลงที่เขาได้แต่งลิขสิทธิ์มันถูกถือมาทั้งหมดร่วม
อืม อืม
30 ปีเลยเกิดการต่อสู้คดีกันระหว่าง พอลแมคคาร์ธี
อืม
ที่อยากจะได้ลิขสิทธิ์เพลงของ The Beatles กลับมาเป็นของวงกลับเป็นของตัวเองคืออันนี้มันก็เป็นที่มาซึ่งปัจจุบันก็มีลิขสิทธิ์บางส่วนที่มันก็จะได้กลับในต่างประเทศนะลิขสิทธิ์ก็คืออะไรเพลงไหนก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการที่พอลแมคคาร์ทนีย์ทำก็จะได้คืนก่อนเป็น
อืม อืม อืม
step แรก แล้วก็พอ ไมเคิลแจ็คสันเสียชีวิตลงครับจริงๆก็คือว่าทาง Sony ATV เนี่ยเขาก็ตัดสินใจซื้อหุ้นทรัพย์สินของไมเคิลแจ็กสันด้วยเงิน 750 ล้านเหรียญนะก็คือซื้อลิขสิทธิ์เพลงคืน
อืม
ในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยที่เขาเซ็นกันไว้เนี่ยค่อนข้างโหดมาก ก็คือเขาเซ็นว่าลิขสิทธิ์เนี้ยจะหมดต่อเมื่อนักแต่งเพลงคนสุดท้ายได้เสียชีวิตไปแล้วถึง 70 ปี
อืม เสียชีวิตแล้วบวกไปอีก70 ปี
70 ปีลิขสิทธิ์ถึงจะกลับมา
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพอ ไมเคิลแจ็คสันเสียชีวิตลงอ่ะ มันก็เลยเกิดการที่ทาง Sony ATV นะตกลงที่จะซื้อหุ้นของผู้ดูแลทรัพย์สินของไมเคิลแจ็คสัน
อืม อืม
แล้วก็ทำการเปลี่ยนลิขสิทธิ์ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับวง The Beatles แล้วก็ลิขสิทธิ์ก็จะได้กลับมาเป็นของวงสักที
อืม ครับ
กลับมาที่จอห์นเลนนอนเนาะ
ครับ
นะครับจอห์นเลนนอนเนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่ หลงไหลแนวดนตรี skiffle
เป็นยังไงครับสกิป
แนวดนตรีของ skiffle เนี่ยมันก็คือจะเป็นแบบสมัยก่อนมันจะมี skiffle แล้วมันก็จะมี rock and roll นะ skiffle เนี่ยมันจะมีความดนตรีที่มีลักษณะของกีตาร์บลูเข้ามา อย่างเอลวิสเพสลีย์
Walking through a party in the county jail. The prison band was there and they began to wail. The band was jumping.
คือมันจะมีทั้งบลูแล้วก็ rock and roll ผสมกันอ่ะก่อนที่มันจะแตกมาเป็น
ครับ
rock and roll pure ๆณตอนนั้นน่ะมันก็จะมีการ shuffle ในกีตาร์ rock and roll ในแบบบลูอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จอห์นเลนนอนเนี่ยหลงไหลแนวดนตรีชนิดนี้มากเลยตั้งแต่เด็กหลังจากที่เข้ามาสู่ในกระแสของความเป็น
อืม
rock and roll แล้วเนี่ยเขาก็เข้ามาอยู่กับวง The Beatles พอเหมือนวงอ่ะเกิดการอิ่มตัว
อืม
จอห์นเลนนอนก็ออกมาทำเป็นอัลบั้มเดี่ยวของเขาชื่ออัลบั้มว่าจอห์นเลนนอนเลย แล้วก็ Plastic Ono Band อันนี้พี่จีเคยได้ยินใช่ไหมอ่าฮะแล้วก็อัลบั้ม
เคยได้ยินครับ
Imagine ซึ่งก็ได้รับความยกย่องว่าเป็นอัลบั้มที่ดีที่สุดอัลบั้มหนึ่งของโลกด้วย
อืม
มีเพลงโดดเด่นก็คือ Give Peace a Chance แล้วก็ Imagine
Imagine นี่ดังสุดๆแล้ว
ดังสุดๆแล้ว
Living life in peace, you.
คือจอห์นเลนนอนกับโยโกโอโนะเขาก็จะเป็นยุคบุปผาชนที่แบบต่อต้านการเกิดสงคราม จากที่เห็นคือเพลงแบบหลายเพลงของเขาอะไรเงี้ยก็จะพูดถึงสงครามด้วย เสื้อจะใส่เสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ War is over
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ในยุคนั้นซึ่งมันก็จะเป็นยุคที่เกี่ยวกับสงครามเวียดนามนะ
ครับ
ซึ่งคนอเมริกันออกมาต่อต้านกันเยอะมาก หลังจากที่เขาแบบว่าแยกวงจาก The Beatles เนี่ยเขามาอยู่ที่นิวยอร์กแล้วเขาชอบนิวยอร์กมากสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คอะ
อืม ครับ
แล้วมันจะมีอพาร์ตเมนต์อยู่เขาซื้ออพาร์ตเมนต์นั้นพอเปิดออกไปอ่ะมันจะเห็นเซ็นทรัลพาร์คเลย แล้วเขาอะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแล้วก็เงินในบริจาคในการซ่อมบำรุงของสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยมาจากจอห์นเลนนอนเยอะมากเลยคือมันเหมือนแบบเป็นสวนสาธารณะของบ้านเขาเลยอะคือผมเคยไปนะพี่ชิคพี่ชิคก็น่าจะเคยไปคือลงมาจากอพาร์ตเมนต์ของเขาอะเดินข้ามถนนมาคือเป็นเซ็นทรัลพาร์คเลย
อืม
อย่างถ้าใครไปที่เซ็นทรัลพาร์คอะฮะก็จะเห็นอนุสรณ์ที่เรียกว่า Strawberry Field สวนสตรอเบอรี่นะของจอห์นเลนนอนนะฮะมันจะมีแบบแกะสลักไว้ปัจจุบันมันก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม ครับ อืม
คนก็จะไปไกด์ทัวร์ก็จะแวะเวียนไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมก็เคยไปหลับด้วยนะ
หลับในสวน
หลับในสวนเลย ไปนอนเลยคือในสวนมันก็จะเป็นป่าอีกแล้วมันก็แบบว่ามีไกด์มีอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ผมไปรอเพื่อน
อืม
เสร็จมาผมก็หลับในข้างสวนนั่นแหละเราไม่ได้แบบเข้าไปนะคือมันเป็นสวนเปิดอ่ะให้สามารถเข้าไปนั่งได้นั่งเล่นได้
อืม ก็คนก็เข้าไปนั่งไปหลับไปอะไร
หลังจากเขาสมรสกับโยโกะนะแฟนเขาที่เป็นคนญี่ปุ่นนะโยโกะโอโนะนะในปี 1969 จอห์นเลนนอนเนี่ยเขาก็ทำเพลงโยโกะโอโนะในอัลบั้ม
โยโกะ
Double Fantasy เป็นอัลบั้มสุดท้ายนะอัลบั้มสุดท้ายของเขา
ครับ ช่วงนั้นเหมือนมีกระแสต่อต้านโยโกะกับเขาพี่แรมพอจะรู้ไหมว่าในบางเรื่องอะไรเงี้ยอืม
คืออย่างที่บอกคือมันจะมีกระแสของความที่เป็นThe Beatlemania นะมาค่อนข้างสูงมากคือมันมีแฟนคลับที่เป็นประเภทแบบ
อืม
hardcore แล้วพยายามที่จะคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของศิลปินนักร้องที่ตัวเองชอบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เรียกว่าเข้ามาอยู่ในชีวิตส่วนตัวเข้ามานั่งบางคนเข้ามานอนข้างอพาร์ตเมนต์เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองได้อยู่ใกล้ใกล้ชิดก็มี
อืมอืม อืม
พวก boy band industry ของเกาหลีเนี่ยคือแทบจะแบบปิดทุกอย่างหมดเลยอะไม่ให้รู้ว่ามีแฟนแฟนเป็นใคร
อืม อืม
มีแฟนไม่ได้เลยแม้กระทั่งสมัยก่อนเนี่ยในยุค 90 ของเราอะศิลปินไทยเราก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน
อืม ห้ามมีแฟน
เดินห้างไม่ได้ห้ามมีแฟนคือห้ามมีการแบบเปลี่ยนแนวความคิด
ความนิยมจะลดลง อืม ครับ
ในเชิงสุดโต่งอะ มันจะทำให้เกิดแฟนเพลงแบบเกิดการผิดหวังได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันหนักมากอะไรเงี้ยมันหนักถึงขั้นที่แบบว่าการตายของจอห์นเลนนอนก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนคลับของเขาเองด้วยนะ
อืม ครับ อืม
ทุกคนก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่จะทำศิลปินเพื่อที่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก จอห์นเลนนอนเนี่ยพอมาคบกับโยโกะเขาก็จะมีนิสัยที่แบบดื้อรั้นขึ้น
อืม
ก้าวร้าวขึ้นอะไรเงี้ยมีความตรงไปตรงมาในด้านของดนตรีด้วยนะจากเมื่อก่อนพอมันเป็น pop rock and roll สมัยก่อนมันเหมือนบอยแบนด์นะ
อืม
สมัยนี้มันก็มีความเป็นตัวตนมากขึ้นแล้วก็ทั้งในแง่ของดนตรีงานเขียนของเขาด้วยในหนังสือแล้วก็นิตยสารแล้วก็ภาพวาดแม้กระทั่งภาพยนตร์มันเริ่มมีความ
อืม อืม
aggressive มากขึ้นแม้กระทั่งในบทสัมภาษณ์เขา
อืม
ซึ่งมันเป็นประเด็นที่มีความเคลื่อนไหวทางสันติภาพแล้วก็การเมืองจริง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้ย้ายไปที่แมนฮัตตันในปี 1971 เนี่ยซึ่งคำวิจารณ์เกี่ยวกับสงครามเวียดนามเนี่ยมันเกิดการที่ทำให้คณะรัฐบาลของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันเนี่ยพยายามที่จะเนรเทศเขาออกจากอเมริกาเลยด้วยซ้ำเพราะเพลงของเขาเนี่ยถูกไปเป็นเพลงสรรเสริญของความเคลื่อนไหวต่อต้านสงครามและกลุ่มต่อต้านวัฒนธรรมเลย
อืม ครับ
เพราะว่า ตอนนั้นคือเขาต่อต้านสงครามเวียดนาม
อืม
ก็คือเหมือนเป็นการต่อต้านสหรัฐอเมริกาเพราะสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่บุกเข้าไปทำสงครามกับเวียดนาม
อืม ครับ
แล้วเหมือนในปีนั้นคือทหารอเมริกาเข้าไปรบในสงครามเวียดนามแล้วก็เสียชีวิตค่อนข้างเยอะมาก
อืม
แล้วมันก็เกิดกระแสของ wording ของคำว่า the war is over
ครับ
ใช่ที่อยู่ในหลังเสื้อของจอห์น เลนนอนนั่นเองเขากลายเป็นไอคอนของคนที่ประท้วงรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในการเข้าไปทำสงครามในเวียดนามเลยด้วยซ้ำแล้วก็หลังจากที่เราเคยพูดไว้นะว่าบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด100
อืม อืม
คนของบริติชนะจอห์น เลนนอนเนี่ยติดอยู่ในเป็นบุคคลลำดับที่ 8 ในหอเกียรติยศของนักแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้อยู่ในบุคคลที่น่าเชื่อชูของอังกฤษอะวง
อืม
The Beatles เป็นวงที่ได้รับเชิญเข้าไปเล่นดนตรีในพระราชวัง
ทีนี้ชีวิตวัยเด็กของจอห์นเขาเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเขาเกิดในช่วงสงครามนะที่ประเทศอังกฤษ
สงครามโลก
1940 สงครามโลกครั้งที่ 2 ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่ 2 ใหม่ๆเลย เกิดเศรษฐกิจที่แบบตกต่ำอย่างสุดขีดเลยในยุโรปอะไรอย่างเงี้ย คือพ่อของเขาเนี่ยก็ไปทำอาชีพเป็นพ่อค้าเดินเรือจอห์น เลนนอนก็ใช้ชีวิตอยู่กับแม่
อืม
แล้วก็พ่อของจอห์น เลนนอนเนี่ยเขาก็เหมือนว่าส่งเงินมาให้ทางครอบครัวแล้วตอนนั้นก็คือจอห์น เลนนอนเนี่ยจากที่สังเกตคือจอห์น เลนนอนจะมีชื่อกลางว่าวินสตันใช่ไหมคือวินสตันอ่ะมาจากชื่อนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในขณะนั้นคือ
อืมอืมอืม
วินสตันเชอร์ชิล
อืม
ตั้งชื่อคืออยากให้ลูกเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
ในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาชื่อของประธานาธิบดีมาตั้งเป็นอีกชื่อหนึ่งของลูกชายจนวันหนึ่งเนี่ยเขาหยุดส่งเงินให้กับครอบครัว
อืม
หลังจากที่จอห์น เลนนอนอายุ4 ขวบพ่อก็เหมือนแบบปลดประจำการ6 เดือนต่อมาก็กลับมาแล้วก็เสนอว่าเฮ้ยเขาเนี่ยจะกลับมาดูแลครอบครัวแล้วหลังจากที่เขาไปประจำการเป็นทหารมาด้วยหลังจากที่ไปพอไปเดินเรือพอสงครามโลกเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันก็เกิดการเกณฑ์ ผู้ชายในประเทศอังกฤษเข้าไปเป็นทหารพ่อเขาไปติดทหาร
เป็นทหาร อืม
แล้วก็เสนอว่าเนี่ยให้รอว่าเขากลับมาเขาจะดูแลครอบครัวปรากฏว่าพอพ่อจอห์น เลนนอนกลับมา ปรากฏว่าแม่จอห์น เลนนอนมีสามีใหม่แล้ว
อืม
พ่อจอห์น เลนนอนน่ะก็เลยแบบเหมือนว่าตัดขาดทุกอย่างที่จะดูแลครอบครัวทั้งหมดน่ะ
อืม
แล้วก็ถามจอห์น เลนนอนว่าจะอยู่กับใครซึ่งจอห์น
อืม
เลนนอนก็ตอบถึง2 ครั้งว่าจะอยู่กับพ่อ
ครับ
แล้วก็พ่อเขาก็เลยว่าคิดอยู่ลึกๆแล้วว่าจะพาลูกชายคนนี้หนีไปอยู่นิวซีแลนด์หลังจากนั้นนะขณะที่แบบจะเดินไปอ่ะจอห์นเลนนอนเขาก็เริ่มแบบ ร้องไห้
อืม
แล้วก็เหมือนแบบกลับใจอ่ะแล้วก็เลือกตามกลับมาอยู่กับแม่ของเขาต่อ
แล้วพ่อไปไหนละนิวซีแลนด์
ตัวของจอห์นเลนนอนนะก็เลยได้อยู่ที่อังกฤษต่อไม่งั้นมันก็อาจจะไม่เกิด
อ่า อืม
The Beatles ขึ้น
ไม่เกิด The Beatles นะถ้าไปนิวซีแลนด์ไม่รู้จะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็คือพ่อเขาก็หายไปเลยกลับมาติดต่อจอห์นเลนนอนอีกทีก็คือหลังจากนั้น20ปี
ครับ อืม
20 ปีก็คือจอห์นเลนนอนแบบเป็นนักร้องนำของ The Beatles ไปแล้ว
อืม
Father, you left me,
บ้านของเขานะครับถนนเมนเลิฟนะครับที่อยู่ของจอห์นเลนนอนในวัยเด็กนะครับบ้านเลขที่251คือบ้านที่อังกฤษอ่ะถ้าเป็นบ้านของบุคคลสำคัญอ่ะมันจะมีเพจกลมๆติดอยู่หน้าบ้านว่าคนมีชื่อเสียงคนนี้เคยอยู่บ้านหลังนี้
อืม อืม
ถ้าใครที่จะไปที่ประเทศอังกฤษก็ไปได้เลยที่ถนนแมนเลิฟนะครับผมในเมืองลิเวอร์พูล จากการที่เขาเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองนักสันตินิยมเนี่ยเขาถูกมาร์คเดวิดแชปแมนนะฮะ มาร์คเดวิดแชปแมนเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบทั้งรักทั้งเกลียดอะ เป็นแฟนคลับเขา
อืม อืม
นะฮะ เสียชีวิตโดยการเอาปืนนะฮะมายิงเขาเข้าที่หลังตอนที่เขากำลังจะเดินเข้าอพาร์ตเมนต์ยิงโดยในระยะ ประชันชิดเลยนะฮะ
อืม
ห่างเพียงแค่10 ฟุตเท่านั้นเลยตรงหน้าอพาร์ตเมนต์นะมันจะมีป้อมยามอยู่แต่หลังจากที่เขาถูกยิงเนี่ยเขาตะเกียกตะกายไปที่ป้อมยามมาประมาณ5 ก้าว
อืม
แล้วเขาก็ตะโกนร้องว่าผมถูกยิงผมถูกยิง
อืม
นะฮะอันนี้คือก่อนที่เขาก็จะล้มลงไป
อืม
อันนี้คือเหตุการณ์ณเวลานั้นเลย
ครับ อืม
นะฮะคือถ้าใครได้ไปที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะเห็นแล้วมันจะมีป้อมยามอยู่
อืม
อยู่ทางด้านซ้ายมือเลนนอนเสียชีวิตนะครับผมตั้งแต่มาถึงโรงพยาบาลบูสเวลนะครับผมซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ได้แค่40 ปีเองกล่าวกันว่าไม่มีใครสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานกว่า 2-3 นาทีนะฮะหลังจากที่บาดเจ็บเช่นนี้ได้นะฮะ
อืม
แต่จอห์นเลนนอนแบบว่าเหมือนแบบถูกยิงแล้วยังไม่ตายทันทียังสามารถมีชีวิตอยู่ได้
อืม
ซึ่งเขาก็แบบเหมือนว่าเฮ้ยมันเกินกว่าคนที่ปกติคนปกติจะไม่สามารถที่จะมีชีวิตหลังจากถูกยิง
อืม
ด้วยแผลฉกรรจ์5 นัดกลางหลังได้ขนาดนี้มันจะตายทันที
อืม อืม ครับ
แต่จอห์นเลนนอนได้อยู่ได้ถึงแบบ 2-3 นาทีหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากพอรู้ฝูงชนก็ไปรวมตัวกันที่โรงพยาบาล รูสเวลอีก5 ปีต่อมานะครับผมโยโกโอโนะนะครับผมก็ร่วมกับนายกเทศมนตรีของมหานครนิวยอร์กนะฮะประกอบพิธีอนุสรณ์สถานนะฮะชื่อที่ชื่อว่า Strawberry Field ภายในสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คนะครับซึ่งก็สร้างเพื่ออุทิศให้กับจอห์นเลนนอนเนื่องในวันครบรอบวันเกิดปีที่
อืม
45 ของเขานะครับซึ่งเขาตายไปตอนอายุ
40
40 จุดเด่นก็อยู่ที่พื้นตัวกระเบื้องมันจะเป็นโมเสกอยู่แล้วก็จะมีคำว่า Imagine ซึ่งก็คือชื่อเพลงที่โด่งดังนะครับผมของจอห์นเลนนอนนั่นเอง ปัจจุบันศพของจอห์น เลนนอนก็คืออยู่ใน สุสานนะครับผมเฟิร์นคลิฟนะครับในนิวยอร์กนะครับผม
ครับ
ถ้าใครแบบได้ไปนิวยอร์กก็สามารถที่จะไปดูสุสานของจอห์น เลนนอนได้นะครับผมแล้วก็จะไปดู อนุสรณ์สถานสตรอเบอรี่ฟิลด์
อืม ครับ